ต้นเดือนกันยายน 2565 ม40 ม33 ม39 ใหม่ เงินเข้า 5,000 บาท เงินสดเข้าบัญชี จริงไหม ดูก่อนแชร์ แต่ท่านครับก็มาสอบถามผมครับว่าในต้นเดือนกันยายน 65 เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยมีโครงการที่อนุมัติเยอะเลยนะครับ ก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือเปล่าสำหรับม40 ม33 ม39 เนี่ยว่ามันจะมีการแจกเงินให้เงินเข้าเนี่ย 5,000 บาทนะครับเป็นเงินสดด้วยนะแล้วก็เข้าบัญชีเหมือนกับทุกท่านที่เคยได้ในเงินเยียวยาต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยวิธีการเช็คนะครับถ้าคุณอยากจะเช็คเนี่ยด้วยตัวเองนะฮะคุณจะเช็คได้ง่ายๆครับโดยอันดับแรกเนี่ยให้คุณเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก่อนนะครับเข้าไปเลยตรงนั้นพอคุณเข้าไปเสร็จปุ๊บคุณก็จะค้นพบรายละเอียดต่างๆนะครับในนั้นเนี่ยก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆมากมายนะครับเช่นว่ารายละเอียด มีโครงการอะไรอยู่ตอนนี้นู่นนี่นั่นอย่างนี้นะครับหลักแล้วนะครับถ้าเกิดคุณเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการโปรโมทของ ชวนคนมาสมัครม40 3933นะครับแต่พอคุณเริ่มไปเรื่อยๆคุณอาจจะได้ค้นพบกับสิ่งหนึ่งครับก็คือเงินที่ให้ในเดือนกันยายนจริงนะครับแต่ฟังอีกทีมันไม่ใช่เงินเยียวยานะครับมันเป็นเงินคืนที่หลายท่านเนี่ยจ่ายเงินสดแบบเต็มไปแล้วเงินคืนตรงนี้เนี่ยได้สูงสุดถึง 1,440 บาทตรงนี้เนี่ยมีแน่นอนนะครับ ดังนั้นผมก็ยังไม่ค้นพบว่าจะมีเงินเข้า 5,000 บาทให้สำหรับเป็นเงินสด ครับสำหรับคนเดือนกันยายน 65 นะครับอันนี้เนี่ยบอกเลยว่ายังไม่มีดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปเจอข่าวที่ไหนครับบอกว่าต้นเดือนกันยายน 65 นี้จะมีไม่ว่าจะม40 ม33 ม39 เนี่ยให้เงินเข้าคุณ 5,000 บาทนะครับบอกเลยว่า ไม่เป็นความจริง ไม่จริง นะฮะเพราะว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็เพราะว่าโครงการเหล่านี้มันจบไปแล้วนั่นเองพอจบแล้วก็ไม่มีมาต่ออีกรอบแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวจะต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่ณปัจจุบันตอนนี้เดือนกันยายนมีสูงสุด 1,440 บาทตรงนี้เนี่ยคุณสามารถรู้ได้เลยนะครับผมมีทำคลิปไว้อยู่คุณไปดูรายละเอียดได้หลังวิดีโอนี้ทำอย่างไรให้ได้สิทธิ์รีบไปดูรีบไปทำตามนะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเงินตรงนั้นนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดครับที่ผมรีบนำมาฝากทุกท่านเลยสำหรับมาตรา40 3933 ล่าสุดในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจสวัสดีครับ